สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเก็บมะนาวนะคะให้แบบว่าให้อยู่ได้นานนะคะ ประมาณปีหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องซีลก็ใช้เครื่องซีลได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้วิธีแบบง่ายๆนะคะ โดยเราก็จะมีถุงยางนะคะ เป็นถุงร้อนอะไรพวกนี้ถุงใสนะคะ มีหนังยางนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการเอาถุงยางพลาสติกเนี่ยมาใส่ ลูกมะนาวเข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะทำให้มันแน่นๆนะคะ ไม่ต้องมีอากาศเข้าไปนะคะ อ่า บีบแน่นๆเสร็จแล้วก็เราก็ใช้หนังยางเนี่ยค่ะ มัดนะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ แค่นี้เองอะค่ะ ก็ จะไม่มีอากาศเข้าไปนะคะ เราก็จะสามารถเก็บลูกมะนาวเนี่ย ไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ โดยที่เราพอเรา มัดเอ่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ ทีนี้เราก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองหัดเอ่อลองไปทำดูนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดมากเลยนะคะ ใครที่ไม่มีเครื่องซีลอะไรพวกนี้ไม่มีอุปกรณ์น่ะ เราก็สามารถใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ